สำหรับขั้นตอนนี้ครับหลังจากที่เราได้มีการเกริ่นนำพื้นฐานนะครับ เราจะมาทำความรู้จักว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการที่จะ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ Backend Developer นะครับ โดยการพัฒนาภาษา Java นะครับ เราจะเขียน Java บนไหน สำหรับรูปนี้ครับก็คือเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเครื่องมือในการพัฒนานะครับ เราจะเรียกมันว่าเป็น tool ในการพัฒนานะครับ ถ้าเป็น คำศัพท์พื้นฐานสั้นๆก็จะเรียกว่าใช้ tool อะไรในการพัฒนาโปรแกรมนะครับ เราก็จะมี เครื่องมือที่ได้รับความนิยม มาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็มีการใช้งานกันจริงในปัจจุบันนะครับ ก็คือตัวโปรแกรม Eclipse นะครับ Eclipse Tool นะครับสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ เรา search คำว่า spring.io นะครับ ซึ่งก็จะมี tool หลายตัวที่สามารถที่จะ install ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ บน Windows หรือว่าบน Mac OS นะครับ เรา install โปรแกรมพวกนี้ลงไปนะครับ เราก็จะได้ทั้ง เครื่องมือในการพัฒนาแล้วก็ framework นะครับ ซึ่งเครื่องมือเหล่านี้ก็จะมีรูปแบบหน้าตานะครับ อย่างภาพ screenshot ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เรียกว่า Eclipse นะครับ พื้นที่ที่ทำการเขียนโปรแกรมก็คือพื้นที่บริเวณ area ตรงกลางนะครับ ที่มีการเขียนลักษณะคล้ายๆ กับคำสั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้คำสั่งว่า เราจะเริ่มสร้างอะไรบ้างนะครับ สร้างแพ็กเกจตรงไหน สร้างคลาสรูปแบบไหนนะครับ เราก็จะเข้าไปเขียนโค้ดบริเวณ area ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกว่า code area นั่นเองนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวที่แสดงรายละเอียดของตัวโปรเจกต์เรานะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเป็น Package Explorer หรือว่าเป็น Project Area นะครับ โฟลเดอร์ต่างๆ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บ ทั้ง Library ด้วย ทั้งค่า Configuration ต่างๆ ทั้ง Dependency ทั้ง Source Code รวมทั้ง จะทำให้มัน build ได้นะครับ ก็ จะถูกเก็บรวมไว้ในโฟลเดอร์ต่างๆ เหล่านี้ ที่เป็นลักษณะของไอคอนด้านบนนี้ก็คือเป็น เหมือนกับ shortcut ที่จะเข้าไป run ตัวโปรแกรม เข้าไป debug เข้าไป ดู console log monitor ต่างๆ เข้าไป search ไปค้นหาต่างๆ ได้นะครับ ส่วนแถบทางด้านล่างนี้ที่เขียนค่าของวันเวลานี่ก็จะเป็น logging สำหรับการ debug ซึ่งในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน จะต้องมีการเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะเขียน log ณขณะเวลานั้นออกมาว่าตัวโปรแกรมเราทำงานอะไรไปบ้าง หรือว่าอาจจะมีการติดปัญหา หรือว่าทำงานถูกต้องหรือเปล่าเอาไว้ตรวจสอบนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นเมื่อเวลาผ่านไปย้อนหลัง 1 เดือน เราอยากจะไปตรวจสอบข้อมูลเก่าๆว่า 1 เดือนที่แล้วนะครับ ข้อมูลชุดนี้หรือว่าการทำงานของ transaction นี้มันเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาหรือเปล่า นะครับเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็เก็บบันทึกการทำงานของตัวโปรแกรมได้นั่นเอง นะครับเดี๋ยวจะไปดู log จริงๆว่าเมื่อเรา deploy app ขึ้นไปก็จะมี path สำหรับการเก็บ log นะครับซึ่ง ขึ้นอยู่กับการ config ด้วยขึ้นอยู่กับตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้งานด้วยนะครับ เราจะมีการ running แล้วก็มี logging ต่างๆ ขึ้นมามีประโยชน์ในการวิเคราะห์นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นพวกการเปิดแท็บเครื่องมือต่างๆขึ้นมานะครับยกอย่างเช่นอาจจะมีการบอกว่าตอนนี้เราทำงานที่ method อะไร แล้วก็มีการประกาศตัวแปรอะไรชื่อ method อะไรนะครับ เอาไว้ทำงานกับ ปริมาณเรามีการเขียนโค้ดปริมาณมากๆ ก็จะมี Eclipse ก็จะออกแบบ tool พวกนี้ให้ใช้งาน ซึ่งนอกจาก Eclipse แล้วนะครับ เรายังสามารถเข้ามาดาวน์โหลด เพื่อติดตั้งลงบน Linux หรือว่า Mac OS หรือว่า Windows นะครับ Spring Tool สำหรับ Eclipse หรือจะติดตั้ง Spring Tool สำหรับ Visual Studio Code หรือว่าจะไปดาวน์โหลด NetBeans นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อที่จะทำการเรียกใช้งาน framework ของ Spring Framework เพื่อที่จะ เพิ่มความเร็วในการศึกษาการสร้าง API สำหรับ Backend ครับ ขอบคุณครับ